วันที่ 38 แล้วครับ ถ้านับจำนวนวันที่เรากำหนดไว้ ที่จะเริ่มตัดดอกก็คือ 45 วัน ฉะนั้นก็อีก 7 วันครับ จะถึงวันที่เราจะต้องตัดมีดแรกแล้ว มาดูสถานการณ์ก็นี้แหละครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ เริ่ม ผลิดอกแล้วครับ เริ่มแสดงลักษณะดอกแล้ว ถ้าประมาณนี้ก็น่าจะได้เบอร์ 3 เบอร์ 4 ครับ ไม่น่าจะเกิน 2 นี่ครับ 7 วันก็คงจะตัดได้ แต่ก็คงจะไม่เยอะแล้วครับ เป็นมีดแรก ก็จะได้ไปเที่ยวตลาดแล้ว วันนี้เรามาดูกันว่าสถานการณ์ตลาดดาวเรืองหรือราคาดาวเรืองนะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันครับ มาเริ่มที่ไซส์แรกเลยครับ นี่ครับ ตลาดไทยครับ มี 4 เบอร์ 4 ไซส์นะครับ ก็คือมีดาวเรืองเบอร์กลางนะครับ เบอร์จัมโบ้ เบอร์เล็กแล้วก็เบอร์ใหญ่นะครับ ใหญ่สุดก็จะเป็นจัมโบ้นะครับ ที่ตลาดไทยนะครับ จะขายเป็นถุงถุงละ 100 ดอกนะครับ ถ้าเป็นเบอร์กลางนี่ครับ ก็จะราคาประมาณ 50-80 บาท แล้วแต่เจ้านะครับ แล้วแต่ร้านค้าไปเลย จะขายเป็นถุง ส่วนจัมโบ้ก็ 170 ถึง 200 นะครับ นี่ครับ แต่จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นครับ ดูดาวเรืองเบอร์กลางกับเบอร์เล็กครับ เบอร์กลางก็คือเบอร์ที่ใหญ่กว่าเบอร์เล็กนะครับ แต่ดูราคาครับ เบอร์กลางนะ 50 ถึง 80 บาทครับ แต่เบอร์เล็ก 120 ถึง 140 เบอร์เล็กแพงกว่าเบอร์กลางครับ อันนี้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไซส์ของตลาดไทนะครับ ตลาดดอกไม้ของตลาดไท ไม่เข้าใจว่าเบอร์เล็กทำไมมันแพงกว่าเบอร์กลางครับ เปรียบเทียบราคาทั้ง4ไซส์นะครับ ส่วนจัมโบ้นะครับ อันนี้ ก็จะอยู่ที่ถุงละ170ถึง200 บาทนะครับ หนึ่งถุงก็จะมีประมาณ100 ดอกครับ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนก็คือเบอร์เล็กครับ เบอร์เล็กร้อยละนะครับ บรรจุ1ถุงร้อยถุงละ100ดูเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่ครับ เบอร์เล็ก120 บาทถึง140 บาทต่อถุง ส่วนเบอร์ใหญ่ครับ100 บาท ถึง140 บาท เบอร์เล็กแพงกว่าเบอร์ใหญ่ซะด้วยซ้ำไปครับ นี่แหละครับ ยังงงไม่รู้ว่า มันจะเป็นจริงหรือเปล่า แต่ที่ของเราก็คือเบอร์เล็กนี่จะเยอะมากนะครับช่วงนี้ถูกมาก แต่เบอร์ใหญ่จะขาดตลาด หรือว่ายังไง อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ตาม research นะครับ เป็น research ของไซต์ตลาด มาดูอีกหนึ่งไซต์ครับ เป็นตลาดสี่มุมเมืองครับ ตลาดเก่าแก่ นี่ครับ ไซต์นี้มีการอัปเดตทุกวันครับ อัปเดตทุกวัน เป็นวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 ครับ มีอัปเดตทุกวัน แต่ ไซส์นี้ เขาจะไม่ เป็น100 ดอก เป็นถุงละ100 ดอกนะครับ เขาจะเป็นถุงละ1กิโลครับ1กิโลก็จะมีราคา แล้วแต่ไซส์นะครับ ถ้าใหญ่สวยแล้วก็180 บาท ถ้าไซส์กลางก็1กิโลกรัมก็160 บาท ส่วนไซส์เล็กก็สวยด้วยนะครับ กิโลกรัมละ140 บาท อันนี้แล้วแต่ตลาดนะครับ เป็นตลาดสี่มุมเมืองครับ การขายในแต่ละตลาดจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไซส์นี้เขาจะอัปเดตเกือบทุกวันครับ นี่มาดู ไซส์มาตรฐานทั่วไปครับ จะรวบรวมราคาสินค้าเกษตรทุกๆอย่างครับ แต่เขาจะ มาดูราคาของดาวเรืองครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตนะครับ ไซส์ เกษตรไพรนี่ก็ไม่ค่อยอัปเดตตามที่ดูครับ ดูนะครับ วันที่ 11 พฤษภาคมยังไม่อัปเดตเลย แต่สิ่งที่ แปลกก็คือจะมีลักษณะคล้ายไซส์ของตลาดไทครับดูครับ ดาวเรืองเบอร์ใหญ่กับดาวเรืองเบอร์เล็กนี่ครับ เบอร์ใหญ่140ต่อถุงหรือ100 ดอกครับ เท่ากันกับเบอร์เล็กเลยครับ140ต่อ100 ดอกก็คือ1ถุงแหละครับ ดูครับราคาเท่ากันเลย แต่ดาวเรืองเบอร์กลางมีราคาแค่80 บาท งงเหมือนกัน นี่แหละครับ ให้เข้าใจ ตรงนี้คืออะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ตาม research ทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นไซต์ที่เขารวบรวมราคาเกษตรทุกอย่างไว้ในไซต์นี้แหละครับ แต่เราไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงออกมา เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับมาดูเขา ทำให้เห็น วันที่ย้อนหลังครับของราคาดาวเรืองครับ วันที่ 11 วันที่ 10 วันที่ 9 แต่ดูทุกวันนะครับ สังเกตให้ว่าทุกวันเลยจะมีราคาเท่ากันหมดทุกไซส์ ดูนะครับ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ นี่ครับมาดูสุดท้ายก็คือ การอัปเดตของส่วนปากคลองตลาดนี่ครับคือ ตลาดที่มีการขายดาวเรืองมากที่สุด จะไม่มีการรวบรวมเป็นราคาเดียวกันเหมือนสี่มุมเมืองแล้วก็ตลาดไทนะครับสำหรับปากคลองตลาดแล้วแต่เจ้าไปเลย ส่วนมากก็จะเป็นเพจแหละครับเป็นเพจในเฟซใน อะไรต่างๆที่เขาทำลงไปครับก็แล้วแต่เจ้าไปเลยนะครับ เจ้าไปเลยราคาก็ ขายแต่ละเจ้าไปเลยนะครับให้ดูครับก็จะออกมาประมาณนี้ถ้าเป็นตลาดสี่มุมเมืองนะครับมีทั้ง เป็น ตลาดปากคลองตลาดนะครับ ปากคลองตลาดจะมีทั้งปากคลองเก่าและปากคลองใหม่แล้วครับ นี่ครับจะออกมาลักษณะนี้เป็นร้านใครร้านมันเลยครับ ทำออกมาลักษณะนี้ จะไม่รวบรวม ไว้ด้วยกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ราคาดาวเรือง ใน Research ก็จะมีตามลิงก์ตาม แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะราคาจริงๆเวลาเราไปขายจริงๆก็ไม่ตามนั้นหรอกครับ ส่วนมากก็อยู่ที่หน้าร้านกันไปเลยแล้วแต่ร้านแล้วแต่ อะไรกันไปเลย ตลาดไทก็ดีสี่มุมเมืองก็ดีแต่ ส่วนมากที่ส่งกันเยอะๆก็น่าจะเป็นปากคลองตลาดแหละครับ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นเลยว่า ปากคลองตลาดเขาก็จะมีแพลตฟอร์มหรือไซต์ของเขาอีกต่างหาก แล้วถ้าเราได้ราคามาตรฐาน อะไรยังไงเราจะมารายงานให้ทราบก่อนจะตัดก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ